สาวคนนี้เป็นพนักงานทำงานในห้าง วินาทีที่แล้วโดนแม่ลูกคนรวยนี้ด่าเอเรงมาก และเธอต้องคุกเข่าขอโทษ เธออับอายจนอยากร้องไห้เลย
왜 무릎 꿇었는지 잊었니? 죄, 죄송합니다.
แต่ในนาทีต่อไปนี้ เธอกลายเป็นเจ้าหญิงบ้านรวยมากๆ งานแรกที่คุณแม่สั่งให้สาวคนนี้ทำ คือภายในหนึ่งวันเธอต้องใช้ร้อยล้านให้หมด
대신 이 돈은 꼭 다 쓰고 와야 한다. 삼천만 원이다.
ตอนแรกเธอก็เอาเงินไปนวดตัวสระเอซิรมสวย ทำทรงผมใหม่และดูแลผิวหนังต่างๆ ว้าวมีเงินดีจัง สวยขึ้นอีกเยอะเลย ต่อไปก็ไปซื้อของในห้างใหญ่ๆ แต่ไม่คุ้นเลยเพราะปกติเธอเป็นคนชอบต่อราคา ไม่ใช้เงินเยอะชอหน้านี้มาก่อน เสื้อก็ไม่กี่ร้อยบาท แต่ขอรอวันนี้เสื้อตัวละหลักเอเซนบาท เอาเงินสดมาจ่ายทำให้พนักงานในร้านไม่มีเงินทอน เลยเธอต้องเอาเงินที่เหลือไปซื้อของต่อให้หมดเร็ว ตั้งแต่เสื้อ กระโปรง กระเป๋า รองเท้าชอบอะไรก็เอาไปเลยไม่ต้องสนใจราคา ใช้เงินไปสักพักแล้วแต่ว่าเมื่อเปิดกระเป๋ามาดูเงินยังเหลือเยอะขนาดนี้ ทำไงดี ขีดกลางได้ใช้เงินเยอะก็รู้สึกเห็นเนื้อยอโลกใบนี้คงไม่มีใครนอกจากเธอ สาวคนนี้ชื่อจีอีน แม่ของเธอรวยมาก แม่ลูกเพิ่งได้เจอกันหลังจาก ยี่สิบห้า ปี คุณแม่รวยคนนี้หาเจอลูกสาวแล้ว เลยรีบเข้าหาลูกที่บ้านแม่เลี้ยงคนนี้ เอาใบตรวจมามาให้แม่เลี้ยงดู แม่เลี้ยงตกใจมาก สองคนคุยกันไปคุยกันมา สุดท้ายก็ต้องพูดความจริงคือ จี อี อันเป็นลูกสาวของฉันเอง
지안이에요?
ส่วน จี อี อันยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้ยังอยู่ร้านขายของ เธอพยายามทำงานทั้งวันแต่ยังโดนเจ้านายด่า ภาพนี้คุณแม่ตัวจริงเห็นต่อตาแล้ว หลังจากนั้นคุณแม่คนรวยก็เรียกเจ้าของร้านนี้มาคุยในรถ คุณแม่เอาเงินสดมาให้ และบอกว่าทำยังไงก็ได้ต้องไล่ จี อี อันออกจากงานนี้ให้เร็วๆ
누구신데 다짜고짜 반말을 하십니까?
내 딸한테 삿대질하는 인간한테 존댓말 쓸까?
아, 따님, 따님이요?
จี อี อันโดนไล่ออกต้องไปหางานใหม่ทำ ตอนนี้เธออยากกินอะไรก็ไม่กล้าซื้อ เมื่อ จี อี รับมือถือมีคนเรียกเธอไปสัมภาษณ์ เธอก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย จี อี รับสายคุยกับคนที่เรียกเธอไปสัมภาษณ์วันนี้ เธอกลับบ้านแล้วรีบเปลี่ยนชุดใหม่ แม่เลี้ยงเห็นท่าทางของลูกสาวแล้ว เห็นเสื้อของลูกติดน้ำมันที่ร้านอาหาร เห็นลูกต้องทำงานลำบากมาก แม่เลี้ยงทำไม่ดี ไม่รวย คิดว่าเลี้ยงลูกดีๆเหมือนคนอื่นไม่ได้ เลยไม่อยากให้ลูกอยู่แบบนี้อีก แม่เลี้ยงถือเสื้อของลูกในมือแล้วก็ร้องไห้สุดท้ายแม่เลี้ยงก็ตัดใจจะพา จี อี อันมาเจอแม่จริงของเขา จี เอ็น นั่งในรถกับแม่เลี้ยงแต่ไม่รู้จะไปไหนกันแน่ คงคิดว่าแม่จะพาไปร้านอาหารดัง หรือหาแฟนให้เธอ จี อี อันแสดงว่าไม่ชอบ จี อี อันมาถึงร้านอาหารชื่อดัง ไม่รู้เรื่องอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ หลังจากที่เจอหน้ากันแล้ว จี อี อันเห็นคุณแม่สองคนอยู่ตรงหน้า รู้สึกแปลกๆ จี อี อันมองหน้าคุณแม่ทั้งสอง นึกภาพออกแล้วหน้าผู้หญิงคนนี้คุ้นมากเพราะเธอเคยเห็นในทีวีแล้ว หลังจากที่เธอย้ายไปอยู่กับคุณแม่คนรวยชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปเยอะมาก เจอใครในบ้านก็ต้องสวัสดี เจอพี่ชายก็ตื่นเต้นจนทำให้ของหล่น จี อี อันทำเสื้อชั้นในตกหล่นในพื้น กินข้าวเสร็จก็เห็นคนในบ้านนั่งคุยกัน สาวคนนี้ก็อยากมาคุยด้วย แต่เธอไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกับเขา เพราะสองคนนี้ชอบคุยเรื่องเกี่ยวกับเพลง กับสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน จี อี อันนั่งฟังก็ไม่เข้าใจ แค่นั่งเงียบๆนานๆก็แสดงว่าชอบ แต่สิ่งที่เธอทำได้ทำให้พี่น้องสองคนนี้ไม่ชอบเลยออกไป ตอนนั้น จี อี อันรู้สึกอายมากๆ
무섭네.
มีวันหนึ่ง จี อี อันนั่งกินข้าวกับพี่ชาย จี อี อันได้ยินว่าคุณตาอยากเจอหน้าของเธอ
근데 어머니가 맏딸이시잖아요. 근데 왜?
허리 펴고. 얼굴 굳었잖아. 어떤 순간에도 표정은 부드럽게 미소 띠고 허리는 꼿꼿이. 먹자.
ฟังพี่ชายสั่งสอนเสร็จแล้วก็ได้กินข้าว หือจริงๆ จี อี อันหน้าปะกินต่อหน้าพี่ชาย
구제불능이구나.
네?
พี่ชายบอกกับ จี อี อันว่าต้องเรียนรู้วิธีกินดีๆด้วยรู้ไหม เนื้อต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ตอนดื่มน้ำก็ต้องกินคำเล็กๆ ไปกินที่ร้านหรูต้องทำท่าทางให้รู้ให้เหมาะสม เรื่องกินไม่สำคัญเท่ากับเรื่องเรากำลังคุยกับใคร อาหารแอร์เคเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ จี อี อันฟังแล้วรู้สึกอีกอาย แต่เธอถือเอแก้วไวน์ขึ้น ดื่มครั้งเดียวจนหมดแก้ว เมื่อคุณตาเห็นหลายสาวที่ไม่ได้เจอกันถึง ยี่สิบห้า ปี ก็คิดถึงมากๆวิ่งมากอด จี อี อันแอร์แน่นๆ จี อี อันรู้สึกอบอุ่นเลยก็หลับตา น้องสาว พี่ชาย คุณพ่อและคุณแม่ ใครๆก็แสดงความยินดี คุณตามองหน้า จี อี อันเหมือนอยากพูดอะไรที่เก็บไว้หลายปีในใจออกมา
가족들 꿈 떠나 그동안 고생 많았다. 수고했어.
아닙니다.
เมื่อนั่งกินข้าว จี อี อันได้คุณตาดูเอเลดีๆ กินเหล้าด้วยกันเธอถือถ้วยดื่มหมดแก้วเลย คุณตาเอาอาหารมาใส่ในจานของหลานสาว ในบ้านไม่มีใครชอบกินปลาดิบแบบนี้ แต่ดู จี อี อันสิ เธอชอบมากๆ กินไปแล้วชอบชมไม่หยุด เห็นแบบนี้แล้วคุณตาดีใจมาก คุณตาก็ลองกินดู
음, 옳지. 노씨 핏줄 맞네. 이제 식성까지 제대로 물려받은 내 핏줄을 만났어. 응? <laughs>
แต่เป็นเจ้าหญิงอยู่ในบ้านรวยๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อะไรกำลังรอสาวคนนี้อยู่ข้างหน้า ไว้ดูกันต่อนะคะ